การ decouple concept นี้ยังคงเกิดขึ้นต่อไปนะครับล่าสุดโจไบเดนนะครับยังมีแนวคิดแล้วก็มีคำสั่งและกันดำริที่จะออกคำสั่งการแบนจีนเพิ่มนะฮะล่าสุดเนี่ยไม่ได้พูดว่าจากประเทศนะก็เนี่ยฮะทั้งรัสเซียจีน North Korea แล้วก็อิหร่านนะฮะโดยที่จะแบนอะไรครับแบน personal data transfer นะครับก็คือมีความเป็นห่วงครับบอกว่าจีนเนี่ยจะแอบเก็บข้อมูลของคนอเมริกันข้อมูลส่วนตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดง่ายผ่าน TikTok นั่นแหละนะแล้วก็ผ่านอีกหลายตัว ก็ล่าสุดนะเซ็นกฎหมาย Executive Order เพิ่มอีกนะเพื่อที่จะป้องกันการโอนย้าย transfer sensitive personal data นะ to country concern นะ to America สิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การป้องกัน Data ไหลไปไหลมาเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ต่อไปในอนาคตนะอันนี้คือสิ่งที่ผมมอง ตอนนี้มันก็มีการสู้กัน behind แต่ว่ามันยังไม่โจ๋งครึ่มนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ผมว่าอาจจะได้เห็นการพูดกันแบบตรงๆเลยว่าฉันไม่ให้ข้อมูลเธอ เธอก็จะแบนข้อมูลฉัน แล้วก็เหมือนเป็นสงครามข้อมูลกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือมันจะเกิด Impact เพื่อนๆก็ต้องไปประเมินกันดีๆว่าการแบนครั้งนี้แล้วถ้ามันจะแบนหนักกว่านี้มันจะไปกระทบต่อบริษัทอะไร ใครเล่นหุ้นนะฮะเล่นอเมริกาเล่นจีนเล่นอะไรเนี่ยมันจะไปกระทบต่อ sector ไหนนะครับแน่นอนครับ sector ที่ผมเห็น sector แรกแล้วมีผลกระทบเลยกับการแบนข้อมูลแบบนี้คือ sector online seller นะฮะไม่ว่าจะเป็น อะไรดีอะ Amazon นะฮะ Alibaba เถาเป่านะสไตล์นี้นะครับจะมีปัญหาแน่นอนเพราะอะไร เพราะว่าเวลาคุณซื้อของคุณจำเป็นต้อง KYC แล้วคุณก็จำเป็นจะต้องมีข้อมูลส่วนตัวนะไอ้ตรงนี้แหละนะถ้าแบนกันหนักมากๆเนี่ยมัน น่าจะมีปัญหานะครับธุรกิจที่ 2 ที่จะมีปัญหาก็น่าจะเป็น Biotechnology นะพวกสแกนม่านตาอะไรทั้งหลายพวกนี้ก็ข้อมูลส่วนตัวนั้นนะงั้นบริษัทไหนสตาร์ทอัพไหนที่ทำไปในทิศทางนี้นะครับเรื่องของการเก็บข้อมูลเรื่องพวกนี้ช่วยการแพทย์ มันจะชะงักชะงันนะมันจะมีปัญหาเพราะว่าสุดท้ายคุณจะ scale up ไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดปัญหาเรื่อง regulation เรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะ ก็มองไปไกลๆหน่อย เวลาคุณจะไปดูก็ ดูแถวๆนี้นะฮะ โซเชียลมีเดียโดนแน่นอนนะแฟชั่นนะโดนแน่นอน สิ่งที่น่าจะได้รับการยกเว้นนะก็คือไอตัว financial service financial service เป็นเรื่องการจ่ายเงิน พอมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันจะยังต้องมีอยู่นะครับ เพราะว่ามันจำเป็นไม่ได้มองเรื่องของการเก็บข้อมูลแต่มันต้อง KYC เพราะว่าถ้าไม่ KYC ไม่รู้ว่าไขเป็นไขนะฮะมันจะไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังเกาะกระแสเกี่ยวกับเรื่องของ financial ยังถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็มีพวก multinational location ยังพอได้อยู่ เช่นสมมุติเรามีบริษัทอยู่บริษัทเดียวกันนั่นแหละ แต่มันมีบริษัทลูกบริษัทเครือไปเปิดอยู่ตามที่ต่างๆของโลก ไอ้พวกเนี้ยถ้าโอนข้อมูลกันในเขาเรียกว่า intra company คือโอนในบริษัท ถึงมันจะอยู่ต่างประเทศก็ตามนะฮะ ก็ยังถือว่าโอนได้นะ เพราะถือว่าบริษัทเดียวกันนะอะไรประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะครับ งั้นหลังจากนี้การแบน personal data จะมากขึ้นเรื่อยๆ คุณลองไปวิเคราะห์ดูว่าจะกระทบต่อธุรกิจอะไร โดยเฉพาะยิ่งคริปโตด้วยนะ คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันไปมีผลกระทบอะไรในอนาคตนะฮะ